สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามาชมแปลงนา ข้าวเหนียวไก่น้อยครับ หลังจากที่สั่งข้าวเหนียวไก่น้อยมาจาก อินเทอร์เน็ตนะครับมาจาก สื่อออนไลน์มานะครับ กิโลละ200กว่าบาทนะครับ ซื้อมาอยู่ประมาณ2 โลกว่าๆมั้งครับ ขับมาวานได้2 งานนะครับ2 งาน2 งานน้อยๆครับส่วนงานมาตรฐานกับ1 งานนานะครับ100 ตารางวา ตอนนี้ออกฮวงแล้วครับวานวังเดือน เมษายน นะครับตอนนี้ก็เดือน กันยายนนะครับ เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา 4-5 เดือนครับ ออกรวงแล้วนะครับ นี่ก็จะมีป้นขาวนิดหน่อยเพราะว่าผม เพิ่งหูว่าเขาชนิดนี้มันถอกเร็วนะครับ ส่งปุ๋ยสานะครับ ก็เลยทำให้ฮวงขาว จักหน่อยนึงครับ <laughs> เป็นการเรียนรู้นะครับเนาะฮวงก็ถือว่าพ่อเบิ่งได้ครับ พ่อเบิ่งได้นะครับเนาะ อาจสิบ่ใหญ่ปานใด ถือว่าพ่อเบิ่งได้ ตอนนี้ปัญหาหลักก็คือนกนะครับ เพราะว่าถอกก่อนหมู่เขาออกรวงก่อนเพื่อนนะครับ แถวนี้เขาก็ขอกันยังบ่ทันออกฮวงนะครับ นี่ก็ออกฮวงก่อนเขา คาดว่าสิเหลือจากปากนกปาก ก้าบอนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เลยอาศัยเจ้าหน้าที่ดูแลความสงบ หนึ่งตำแหน่งนะครับ รับสมัครวังหนึ่งนี่ครับ เจ้าหน้าที่ไล่นกประจำนา นะครับ ให้เพิ่นมาไล่ให้นะครับคาดว่าก็จะอาศัยเพิ่นนะครับ ตลอด24 ชั่วโมงนะครับเพิ่นบ่เข้าห่มเข้าเงานะครับเจ้าหน้าที่ก็นี่ คาดว่า คงสิมีหลงเหลือผลผลิต ให้ได้กินแน่นะครับให้ได้ชิมแน่นะครับปีนี้เป็นปีแรก ที่เอาข้าวเหนียวไก่น้อยมาปลูกข้าวเหนียวไก่น้อยครับเริ่มต้นมาจากประเทศลาวนะครับ เขาว่าแหล่งกำเนิดมาจากประเทศลาวนะครับเป็นข้าวเม็ดน้อยๆนะครับ เม็ดน้อยๆสามารถปั่นชูชีได้ครับว่า แต่ผมลองชิมเบิ่งแล้วมันก็เหนียวนุ่มนะครับอาจจะเหนียวบ่แห้งนะครับแต่ว่าความนุ่มเขาเป็นข้าวนุ่มๆนะครับ เม็ดเล็กๆนะครับ ตอนนี้กำลังออกรวง ก็จะป่นขาวแน่เพราะว่าผมบ่ฮู้ว่า เขาจะถอกเร็วปานนี้ผมว่าเขามันก้มมันก้มอยู่ครับมันเขาตั้งท้องนะครับ แต่บ่คิดว่า เขาสิ ถอกเร็วนะครับ เขาก็ถอกแล้วนะครับก็เลย มีรวงขาวนะครับ เป็นเขาที่เร็วนะครับเร็วแห้งนะครับปลูก3 เดือน4 เดือนนะว่าตั้งท้องแล้วครับ เป็นเขาที่สามารถเห็ดหน้าปังได้นะครับ ก็เลยเอามาลองเบิ่งครั้งแรกนะครับ บางหลายท่านเขาบอกว่าข้าวแถวสุรินทร์เฮานี่แหละครับ มันเฮ็ดข้าวเหนียวบ่ได้นะครับ มันแข็ง มันเป็นนำสภาพดินนะครับ แต่ว่าด้วยความสงสัยของผม ผมก็อยากลองนะครับ ก็เลยเอามาลองข้าวเหนียวไก่น้อยเบิ่งนะครับ มีข้าวเหนียวไก่น้อยกับข้าวเหนียวลืมผัวนะครับ เดี๋ยวข้าวเหนียวลืมผัวถอกมื้อใดสิมาอัปเดตให้เบิ่ง แต่ฝั่งนี้ก็ฮวงบ่ค่อยขาวปานใดนะครับ เพราะว่าน้ำหลายแหน่จักหน่อยก็แทนบ่ขาดนะครับ รวงอาจสิดีแหน่จักหน่อยนะครับ กำลังออกรวงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง นี่ครับ กำลังออกรวงนะครับ ถือว่ารวงเพิ่นสวยอยู่ครับฝั่งนี้ รวงใหญ่ดีอยู่ครับ เพราะว่าปลูกห่างๆนะครับ นี่หว่านห่างๆ แล้วก็ดำเสริมนะครับ หม่องใดมันห่างๆก็ดำเอา ก็คาดว่าสิเหลือจากปากนกบ่นะครับ แต่ภาวนานะครับเนาะ เพราะนกก็หลายครับ นี่มันเป็นนาโคกนะครับ นาโคกนาป่า มีแต่ป่า มีแต่โคก ก็เลยเป็นกังวลสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยรับสมัครเจ้าหน้าที่เพิ่นมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ ถ้าเห็นเสื้อแดงๆก็บ่เกี่ยวเนาะครับเนาะ บ่เกี่ยวกับนักการเมืองเพิ่นเด้อ เพิ่นชุดประจำตำแหน่งเพิ่นมาสีนี้เองครับ ขออนุญาตใส่สีนะครับ เจ้าหน้าที่รักษาความสงบในนาข้าวนะครับ หนึ่งตำแหน่ง เพิ่นก็สิอยู่นี่หมดมื้อหมดเว็นหมดคืนเพิ่นนะครับ จนได้เก็บได้เกี่ยว สำหรับนานี้ข้าวเหนียวไก่น้อย มื้อใดได้เก็บนะ มื้อใดได้เกี่ยว เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ช่วงนี้เพิ่นก็บ่ทันได้ใส่น้ำนมดอกครับ แต่ว่านกก็เริ่มมาเล่นแล้วนะครับ ผมก็เลยต้องหาเจ้าหน้าที่มาดูแลก่อน ถ้ารอให้ใส่น้ำนมนะครับ คงสิบ่เหลือนะครับ เพราะว่ามาเป็นฝูงเลยครับ เนาะครับเนาะ มาอัปเดตให้เบิ่งซื่อดอก จะได้ก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งตอนมันใส่น้ำนมแล้วนะครับ ตอนใกล้สิเก็บเกี่ยวนู่นแหละครับ ลองเบิ่งว่าสิพ้นปากนกปากหนูบ่ครับนี่ ขอบคุณที่เข้ารับมารับชมติดตามนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็อำลาพาจากไปกับเจ้าหน้าที่รักษาความสงบฝูงนกครับผม สวัสดีครับ